Show you how to chill, how to fun.
เม้นก่อน
Chill, how to fun.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้นก่อนเข้านอนวันนี้นะครับผมเป็นคลิปสุดพิเศษที่เราจะทำขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์กาโต
สวัสดีค่ะ เม้นก่อนเข้านอน อ๋อ
โอ
นั่นก็คือน้องแอลลี่นั่นเ
้ สวัสดีครับน้องแอ
สวัสดีค่ะ
อง
ลลี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามผลงานของแอลลี่มานานเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากมากเลยค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าเป็นรายการที่แอลลี่ฝันมาตั้งนานแล้วที่แอลลี่อยากมาออกเพราะว่าแอลลี่อยากเห็นพี่ๆ reaction MV ของแอลลี่มากเลยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู MV ของน้องแอลลี่กันกับ MV Chill Up Fun Up ของน้องแอลลี่ collaborate กับกาโตะ
ว้าว
Everybody, let's come and dance. Are you ready?
อ๋อเป็นวุ้นเหรอเป็นวุ้น
อยากไปมัน
เอ้าเป็นเพลง
อ๋อ How to Love
เปิดตัวเขาเลย
ต้องขยับเข้ามา
มันสดใสมากอันนี้ TikTok แม่ใช่ไหม
ไม่ต้องรอ Let's go show how to fun ลองดูไหม
อืม
Gonna show you how
อุ้ย
เอ้า
อยากมันอยู่ใช่ไหมมาเคี้ยววุ้นกันเคี้ยวหนึบเคี้ยวมัน
เฮ้ยมีแรปอ่ะ
เออ
เรามาลองลุยกันเป็นวัยรุ่นมันต้องมันกาโตะ
ว้าว
กาโตะ
กาโตกาโต
Let's dance เต้นให้สุดไม่มีหยุดใช้พลังเราไปจนสุดไม่สะดุด
อุ้ย
มันดูเย็นมากเลยเนาะ
โอ้ดูเย็นมาก
อุ้ยสวยมาก
อ่าถ้าเต้น
ไม่ต้องเขิน
ขยับเข้ามา
เขาขึ้นกล้องมากเลยอ่ะแอลลี่อ่ะสวยมากลูก
เนาะ เราชอบเพลงนี้มากคือแบบ
จริง
ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมา
เออเดี๋ยวท่าจะเริ่มไหม
ยังไง
Show me how you love อ๋อเขาเปลี่ยนท่าเขาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อ่าเขาเป็นท่า
เออ
เฮ้ย
Show you
น่ารักอ่ะ
อ๋อ how to chill how to fun
How to chill how to fun
Show you how to chill, how to fun. Show you how to chill, how to fun. Show you how to chill, how to fun.
Cheer up face up
Show you how to chill, how to fun.
อ้าว
สนุกเนาะ
เขียวมันเด้งหนึบหนับ
เพลงติดหูมาก
ไม่ติดหูมาก
Show you how to chill, how to fun.
How to feel how to
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยมีท่าว่ะมีท่าว่ะ
น่ารั
เลิศ
เออน่ารัก
ก เพลงดีเพลงดีเพลงดี
เลิศ
สนุก
พอแต่งใหม่แล้วแบบเข้ากับกาโตะมากเลยนะ
ชอบคำว่าแบบ chill up fresh up
อืม
คือมันเหมือนคำว่า chill มันเป็นคำว่าเคี้ยวอะแล้วคือพอคำว่าเคี้ยวอะเรารู้สึกนึกถึงกาโตะแบบสุดๆอะแล้วพอคำว่า
อ่าอ่า
chill มันก็เหมือนกับการ relax ด้วยอะมันก็เลยแบบเป็น chill up fresh up อะไรเงี้ยเออน่ารักดีอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่างงี้ทีมันก่อนก็ต้องเต้น challenge แล้วปะ
อ่ะ
อ่า
ดับไปก่อนอย่างเราจะยอมได้เหรอก็ไม่ได้ป่ะ
เออ
ก็ต้องทำเหรอป่ะอย่างเงี้ย
เอาปะ
อ่ะ
เจ้า
เอาปะ
อ่ะ
อย่ามาท้านะ
เอ
อ่ะ
ตั้งกล้องเลย
อ โอเคไป
อ่ะ
ย้ายของปะ
อ่ะไป chill up fresh up เลยครับผม
จริงจังใช่ไหม
<laughs> จริงจัง
ป่ะ
A few moments later.
Everybody, let's come and dance. Are you ready? Let's go! อยากไปมัน หรือเปล่า Let's go show how to fun ไม่ต้องเขินแค่อยากเข้ามาก่อนออกไปลุยเลยไม่ต้องรอ Let's go show how to fun ลองดูไหม gonna show you how I wanna say อยากมันอยู่ใช่ไหมมาเคี้ยววุ้นกันเคี้ยวหนึบเคี้ยวมัน
Yeah, just have fun.
เรามาลองลุยกันเป็นวัยรุ่นมันต้องมันกาโตะกาโตะ Hey
ทำอะไรก็ให้สนุกมันให้สุด
Let's dance เต้นให้สุดไม่มีหยุดใช้พลังเราไปจนสุดไม่สะดุดกาโตะกาโตะ Show you how to chill, how to fun. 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 Show you how to chill, how to fun.
Chew Up Fun Up Challenge
ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่น้องแอลลี่เนี่ยเขาจะมาชวนเราไปเต้นกันสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับ Samsung Galaxy S21 นะครับมูลค่า 27,900 บาท 1 รางวัลด้วย นอกเหนือจาก Samsung Galaxy S นะพี่ซีแอบเข้าไปอ่านมา จริงๆแล้วมีรางวัลอื่นด้วยนะ
อืม
ต้องลองเข้าไปดูมีหลายรางวัลมากไม่ได้มีรางวัลเดียว ร่วมสนุกกับกิจกรรมแล้วนะครับผมอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
Chew Up Fun Up วุ้นใหญ่เคี้ยวมัน fun ยกกำลัง
สามารถร่วมสนุกได้บน TikTok ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ประกาศผลผู้โชคดีนะครับผมวันที่ 27 เมษายนนี้ครับผม ใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดตามกติการายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมที่ลิงก์ที่เม้นท์ก่อนเข้านอนทิ้งเอาไว้ข้างล่างตรงคลิปนี้นะครับผมขอชิมนิดนึงแล้วกันถนอมมาตั้งนานอันนี้จริง
อืม
ๆ คือจะบอกว่าที่สุดของพี่ซีแล้วเพราะอะไรรู้ปะ
ทำไม
กินมาตั้งแต่เด็กกาโตะ
เฮ้ย
ชิมหน่อย
ตู้น้ำที่โรงเรียนอะเมื่อก่อนอะฉันกดทุกวัน
อ่า แล้วโต
แบบเวลากินอะไรอย่างเงี้ยทุก
อืม
แล้วแบบต้องเคี้ยวอ่ะคือ
วันจริง
texture ของเขาที่ต้องกินเพราะว่าต้องเคี้ยว
ๆใช่มันมีวุ้นมะพร้าวไง
เนาะ
เอาจริงปะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราก็จะแบบว่าคุ้นชินกับรสลิ้นจี่
ใช่
มันเป็นแบบ basic มากแต่ตอนนี้คือไปเซเว่นปั๊บเดินเข้าไปถึงรสมันเยอะมากคือเยอะมากใครที่ชอบรสไหนก็ลองไปเลือกได้เลยที่ 7-Eleven นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เออ
เม้นก่อน
เข้านอน